สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยากจะมาคุยให้พวกเราฟังนะครับว่าเราจะมีวิธีการเล่นหุ้นอย่างไรครับให้เสี่ยงต่ำกว่าการลงทุนกองทุนรวมนะครับแต่สามารถทำกำไรได้มากกว่าวิธีการ ดี ซี เอ ถ้าใครที่ไม่เคยลงทุนมาก่อนนะก็คงจะเอาเงินนะครับไปออมหรือไปซื้อกองทุนรวมต่างๆนะครับไม่ว่าจะ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับหรือว่ากองทุนรวมเซ็ตห้าสิบกองทุนรวมหุ้นปันผลอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมแต่วันนี้ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมันมีวิธีการที่ดีกว่านั้นครับและการลงทุนในกองทุนรวมไม่ได้ปลอดภัย อย่างที่เราคิดวันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจต่างๆให้กับพวกเราอย่างถ่องแท้เลยนะครับอ่ะมาดูกันนะครับประเด็นแรกที่ผมอยากจะคุยนะครับคนส่วนใหญ่นะบอกว่ากองทุนรวมเนี่ยไม่เสี่ยงถูกไหมเพราะว่ามันมีคนน่ะที่คอยเลือกหุ้นให้เราเราก็จะเข้าใจว่าสมมุติเราเอาเงินนะครับนี่ตัวเรานะ เอาเงินนะครับไปใส่กองทุนรวมถูกไหม นะครับอันนี้คือกองทุนนะ อ่าเราคิดว่าเฮ้ยไม่เสี่ยงแล้วเพราะว่าเขามีความรู้มากกว่าเราถูกไหมแล้วเขาก็สามารถไปกระจายเลือกหุ้นให้กับเราได้ดีมากยิ่งขึ้นถูกไหมครับแล้วเราก็มีความปลอดภัยในในเงินลงทุนแต่ผมอยากจะบอกว่าความจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ ในมุมมองของผมผมมองว่าการลงทุนในกองทุนรวมไม่ได้ช่วยลดความเสี่ยงให้กับเรานะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะตัวเราไม่ได้กระจายความเสี่ยง ถูกปะลองนึกภาพดูดีๆนะจริงๆแล้วโมเดลมันเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือตัวเราครับ ถูกไหมครับเราเอาเงินเข้าไปใส่กองทุนถูกไหมครับ แล้วกองทุนก็ทำไงครับเขาก็เอาเงินเนี่ยนะที่ที่เราเอาไปฝากเขาเนี่ยไปกระจายลงทุนในหุ้นสมมุติลงทุนในหุ้นเซ็ตห้าสิบถูกไหม เขาก็กระจายไปครับในหุ้นประมาณ สี่สิบห้าสิบ ตัวแล้วแต่ถูกไหมตัวไหนดีตัวไหนดีตัวไหนคุ้มค่าในการลงทุนเขาก็กระจายลงไป ทีเนี้ยลองดูนะกองทุนได้กระจายไหมได้กระจายความเสี่ยงแต่เราอะครับ นี่ครับ กองทุนนะครับได้กระจายไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกทางถูกปะแต่เรากระจายไปหนึ่งทางครับ ถามว่าใครเสี่ยงมากกว่ากัน มันดูเหมือนจะเป็นเราแล้วถูกปะจริงๆแล้วอ่ะเราเสี่ยงสูงกว่านะกองทุนน่ะเสี่ยงต่ำกว่า แล้วประเด็นต่อมาคืออะไรรู้ไหมครับเวลาเราลงทุนได้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่เราได้กลับมาหรือเวลาเราเข้าไปซื้อเนี่ยเราจะซื้อเขาเรียกว่าหน่วยลงทุนถูกไหมหรือว่าเป็นตัว เอ็น เอ วี ประเด็นคือว่าเราจะได้ปันผลไหมถูกว่ากองทุนเวลาเขาไปลงทุนในหุ้นรายตัวเนี่ยเขาได้ปันผลนะ มาเป็นอินคัมของเขาหนึ่งทางครับสองคือเขาได้ส่วนต่างกำไรของราคาหุ้นที่เขาซื้อนี่คือรายได้สองรายได้ที่สองของกองทุนสามเขาได้ค่าธรรมเนียมจากเราถูกป่ะในการดูแลในการซื้อขายในการค่าธรรมเนียมรายปีอะไรต่างๆจากเรา แต่ประเด็นคือว่าตัวกองทุนนะครับ เขาจ่ายออกมาให้เราเป็น เอ็น เอ วี คือเราซื้อมาเป็น เอ็น เอ วี เป็นหน่วยลงทุนว่าเป็น สิบจุดศูนย์ สิบจุดหนึ่ง อะไรก็แล้วแต่มันคือค่าเฉลี่ยของผลประกอบการของกองทุน ฟังดีนะ เอ็น เอ วี คือค่าเฉลี่ยของผลประกอบการของของกองทุนครับและต่อมาคืออะไรสิ่งที่เราได้ปันผลเราได้ปันผลจากผลประกอบการ ถูกไหมสมมติหุ้นปันผลตัวนี้ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ปันผล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้สิ่งเหล่านี้เต็มๆนะครับและเราก็ไม่ใช่แค่ได้ส่วนหนึ่งของเขานะไม่ใช่นะนะเราจะได้ปันผลจากผลประกอบการของกองทุนครับที่เขาจ่ายปันผลให้กับเรานั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราซื้อกองทุนไปปันผลเราก็น้อยเหลือเกินเราแทบไม่ได้ปันผลเลยเพราะกองทุนส่วนใหญ่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่จ่ายปันผลครับนี่คือสิ่งที่ผมบอกครับว่าการที่เราลงทุนในกองทุนรวมอ่ะไม่ได้ทำให้เราอ่ะเสี่ยงน้อยลงนะครับแต่ผมมองว่ามันเป็นการเสี่ยงมากด้วยซ้ำเพราะมันคือการที่เราอ่ะเอาเงิน เข้าไปฝากในที่ที่เดียว ถ้าตัวเราถูกปะเงินของเราเราทำการกระจายออกไปอย่างเงี้ย สมมุติเรากระจายไปหลายกองทุนเสี่ยงน้อยลงไหมบอกเสี่ยงน้อยลงครับแต่สิ่งสำคัญที่อย่าลืมก็คือว่ากองทุนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วกองทุนจะลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ เท่านั้นนะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกองทุนลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นแม้เราจะกระจายลงไปในห้ากองทุนเองก็ตามความเสี่ยงเรายังเกิดไหมครับยังเกิดเกิดเพราะอะไรเพราะว่ากองทุนแต่ละกองทุนมันไปลงหุ้นตัวเดียวกันไง ลงหุ้นคล้ายๆกัน นึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ work ครับสิ่งที่ work มากกว่าที่ผมแนะนำว่าเราควรทำคืออะไรรู้ไหม ถ้าเป็นไปได้เรารู้อยู่แล้วถูกไหมครับว่ากองทุนเนี่ยเขาลงทุนในหุ้นใหญ่อยู่แล้วเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยอะไรก็ว่าไป ทำไมเราไม่เอาเงินของเราอะไปกระจายลงในหุ้นเหล่านั้น โดยตรงดีกว่าปะ เนี่ยสมมุติเป็นตัวเรานะครับ แล้วเราก็จ่ายเรารู้ถูกไหมครับว่าเซ็ตห้าสิบอ่ากองทุนลงทุนเรากระจายเป็นหุ้นรายตัวแทนครับ นะหุ้น A B C D E F G อะไรก็แล้วแต่นะในเซ็ตห้าสิบก็ได้เซ็ตร้อยก็ได้นะครับเซ็ตร้อยก็ได้ได้หมด แบบนี้เราเสี่ยงน้อยกว่าเพราะอะไรเพราะตัวเงินเราอะ ได้กระจายไปหลายที่มากกว่าสองเวลาไล่ผลตอบแทนหรือผลต่างส่วนต่างกำไรอะสมมุติเราซื้อหุ้นห้าบาทเนี่ยขึ้นไปสิบบาทเราได้เต็มๆรู้ไหมสามต่อมาก็คือว่าตัวปันผลน่ะถ้าปันผลหุ้นตัวนี้สมมติจ่ายให้ สี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ เราได้เต็มๆไม่ต้องไปแบ่งใคร สี่ค่าธรรมเนียมในการลงทุนน่ะถูกกว่าการซื้อกองทุนรวม นะครับผมพูดแบบนี้นะกองทุนหลายกองทุนอาจจะไม่ชอบนะแต่ว่าผมก็ต้องบอกนะในฐานะที่เราเป็นนักลงทุนจริงๆอ่ะแล้วปัจจุบันผมก็ไม่ได้ลงทุนกองทุนรวมเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ารู้แบบนี้ไง ถูกไหมเรานั่งวิเคราะห์แล้วเออจริงว่ะแล้วทำไมหุ้นหลายตัวปันผล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมเราได้ปันผลจากกองทุนแค่ สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ทำไมเราไม่ได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เต็มๆถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องสำคัญมากๆนะครับ และถ้าใครก็แล้วแต่ที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่นะแล้วอยากที่จะลดความเสี่ยงในการลงทุนให้น้อยลงที่สุดผมแนะนำนะครับกระจายลงทุนในหุ้นเซ็ตห้าสิบหรือเซ็ตร้อยด้วยตัวเราเองกระจายไปเท่าๆกันแผ่คือแบบหว่านแหไปเลยนึกออกไหมแล้วก็หวังว่าอนาคตจะมีสักเมล็ดพันธุ์หนึ่งที่มันเติบโตเป็นร่มไม้ใหญ่ให้กับเราแค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับไม่จำเป็นเลยนะ การลงทุนในกองทุนรวมเสี่ยงมากนะครับในปัจจุบันนะ อ่ะทีนี้มาดู ต่อไปเรื่องต่อไปก็คือว่าแล้วจะทำอย่างไรให้เราสามารถทำกำไรได้มากกว่าการ ดี ซี เอ เล่าให้ฟังหน่อยนะกันการ ดี ซี เอ คอนเซปต์ของมันก็คือว่า เรามีเงินเท่าไหร่ออมเท่าไหร่สมมุติออมได้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นะ หนึ่งหมื่น ต่อเดือนเนาะเราก็เอาเข้าไปซื้อหุ้นทุกๆเดือนออมไว้ถูกปะเราบอกเฮ้ยถ้าเดือนไหนหุ้นแพงเราก็จะซื้อได้จำนวนน้อยเดือนไหนหุ้นถูกนะเราก็จะได้ซื้อจำนวนที่เยอะมากขึ้นถูกไหมแล้ว average เฉลี่ยแล้วเนี่ยผลตอบแทนเราจะดีมากๆถูกไหมครับแต่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันมีวิธีการที่กำไรดีกว่า ดี ซี เอ ดีนะให้ดูก่อนว่า ดี ซี เอ มันเป็นยังไงนะครับ ดี ซี เอ เนี่ยสมมุติว่าอ่าอันนี้เป็นกราฟหุ้นแล้วกันเนาะสมมุติว่าราคาหุ้นมันขึ้นลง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 ลงขึ้นอ่าอะไรประมาณนี้และเราทำการ ดี ซี เอ ไปก็คือว่าเราเข้าซื้อหุ้นนะจุดนี้ จุดนี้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 เนี่ยคือเราซื้อไปเรื่อยๆนึกออกไหมครับทุกเดือนเราใส่เงินไปทุกเดือนใส่เงินไปทุกเดือน นะครับเราจะเห็นว่าจำนวนเท่ากันนะสมมติเราใส่ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่เดือนเนี้ยเราใส่ไป เดือนละหมื่นก็คือใส่ไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทถูกไหม คำถามคือว่าต้นทุนเราจะอยู่แถวไหน มันก็คือการเอาแถวเนี้ยมา average กันนึกออกไหมต้นทุนเราอาจจะอยู่แบบระดับแถวๆนี้ก็ได้ถูกไหมครับถามว่าต่ำไหมต่ำโอเคโอเคไหมโอเคถูกปะแต่ประเด็นอย่าลืมนะ ผมมองว่าการทำแบบนี้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่มันจะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถจับจังหวะลงทุนได้ เพราะเรารู้ไหมครับว่ากลไกของการ ดี ซี เอ เนี่ยข้อเสียของมันมีไม่น้อยเหมือนกันนะครับหนึ่ง ในหนึ่งปีครับ มีหุ้นจังหวะหุ้นถูกนะอยู่แค่สี่เดือน อีกแปดเดือน แพง มีจังหวะหุ้นถูกแค่สี่เดือนและอีกแปดเดือนแพงไปไปเทสดูได้เลยนะครับเราจะพบว่าสี่เดือนเท่านั้นสี่จังหวะเท่านั้นนะครับที่ไม่เกินสี่ครั้งต่อปีอะที่หุ้นถูก แล้วนอกนั้นหุ้นแพงหมดเลยนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเรา ดี ซี เอ ทุกเดือนเราจะได้จังหวะหุ้นถูกสี่เดือนแล้วก็ได้จังหวะหุ้นแพงแปดเดือน นึกภาพปะถ้าเรามีความรู้สักระดับหนึ่งอะแล้วเราหาจังหวะการลงทุนสี่เดือนนี้ได้เป็นไงครับได้เปรียบมหาศาลไหมครับได้เปรียบมหาศาลเราไม่จำเป็นต้องลงทุนทุกเดือนแต่เราออมทุกเดือนแล้วเอาเงินสะสมเป็นเงินก้อนแล้วเอามาใส่ตอนที่มันต่ำแบบนั้นผมว่าเราจะได้อะไรเราจะได้ฐานหุ้นในราคาที่ต่ำเสมอ นึกออกไหมครับ แบบนั้นดีกว่าเยอะ มาดูข้อที่สองนะครับ ผมอยากจะบอกว่าเวลาหุ้นมันถูกแล้วน่าลงทุนนะครับ มันไม่ได้ถูกกลุ่มเดิมเสมอไป หมายความว่าในแต่ละครั้งที่มันถูก sector มันจะถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ นะบางทีจังหวะเดือนนี้หุ้นชุดนี้อาจจะถูกนะครับ เดือนหน้านะหรืออีกสามเดือนข้างหน้าสี่เดือนข้างหน้า มันจะเป็นอีกหุ้นอีกชุดหนึ่งที่อาจจะถูกก็ได้ มันจะไม่ใช่ชุดเดิมเสมอไป แต่วิธีการของการ ดี ซี เอ เนี่ยคือลงทุนในหุ้นตัวเดิมทุกๆ ครั้งถูกไหมแต่ประเด็นคือว่าอย่าลืมนะ หุ้นมันมีขึ้นแล้วมันก็มีลง แล้วเวลามันมีลงมันก็มีขึ้น และในแต่ละครั้งที่มันขึ้นมันลงอ่ะมันไม่ได้เป็นกลุ่มเดิมที่เราจะลงทุนได้ครับ บางทีนะครับไอ้หุ้นที่เราลงทุนได้นะวันนี้อีกสี่เดือนอีกหกเดือนข้างหน้า มันอาจจะขึ้นไปสูงมากแล้ว จนไม่คุ้มค่าที่ลงทุนงั้นคำถามคือถ้าเรารู้แบบนั้นแล้วเราจะไปลงทุนทำไมอ่ะนึกออกปะเราจะไปซื้อหุ้นตอนแพงทำไมครับทำไมเราไม่หาหุ้นถูกในช่วงเวลาเหล่านั้นแล้วซื้อแทน นะครับนี่คือสิ่งสำคัญเลยนะ คนไม่รู้ว่า จังหวะที่น่าลงทุนได้ของในที่ผมบอกว่ามีไม่เกินสี่ครั้งต่อปีเนี่ยมันไม่ใช่หุ้นชุดเดิมเสมอไป มันอาจจะเปลี่ยนกลุ่มไปเรื่อยๆก็ได้ เรื่องที่สามครับ ดี ซี เอ นะครับ ดีครับ ตอนที่หุ้นเป็นขาขึ้นครับ แต่จะห่วยแตกมากๆ ถ้าหุ้นเป็นขาลง จริงไหมผมเชื่อว่าถ้าหลายคนนะครับเคย ดี ซี เอ มานะจะพบปัญหาเรื่องนี้เลยนะครับ ถ้าใครเริ่ม ดี ซี เอ ประมาณตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สองพันสิบแปด สี่ห้า ปีที่ผ่านมา ไม่เกิน สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะจะพบเลยว่าพอร์ตการลงทุนของเราแย่มากๆ เพราะว่าการ ดี ซี เอ มันดีตอนขาขึ้นครับ แต่มันจะแย่ตอนขาลง ก็นึกภาพดูสิ ถ้าหุ้นน่ะเป็นขาขึ้นน่ะเราลงทุนเรา ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆ ยังไงฐานทุนเราก็ต่ำ ยิ่งหุ้นขึ้นสูงเนี่ยเราจะซื้อได้จำนวนหุ้นที่น้อยลงมากเท่านั้น ถูกไหมครับ แต่ถ้าหุ้นเป็นขาลงอ่ะ ไหมครับ เราทยอยซื้อ ไหม ซื้อเหมือนเหมือนมันเหมือนกับการซื้อถัวเฉลี่ยขาลงแล้วซื้อไปเรื่อยๆนะครับ มาซื้อตอนสุดท้ายนะ เราจะพบว่าพอร์ตเราเนี่ยจะติดลบ นะครับ เพราะว่าการ ดี ซี เอ เนี่ยมัน work ครับในขาขึ้นและ work ถ้าเราทำสิบปี ต่อเนื่อง ต้องวงเล็บไว้เลยนะ ว่าเราต้องทำให้ต่อเนื่อง สิบ ปีเท่านั้น ถึงจะคาดหวังผลจากมันได้ ถ้าเรายังทำไม่ถึง สิบ ปีของการ ดี ซี เอ ไม่ work ทันทีนะครับ โอเคนะครับ และนี่ก็คือข้อดีข้อเสียของการ ดี ซี เอ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คำแนะนำของผมก็คือตัวผมเองผมก็ไม่ได้ลงทุนแบบ ดี ซี เอ นะครับ หรือผมจะลงทุนแบบ ดี ซี เอ ก็ต่อเมื่อหุ้นเป็นขาขึ้นแบบชัดๆจริงๆ แต่ก็ไม่ได้ซื้อทุกเดือนนะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้ไหมมันไม่ work รู้ไหมมันดีกว่าไหมถ้าวันนี้เราสามารถจับจังหวะลงทุนนะครับ แล้วลงทุนในช่วงที่หุ้นมันต่ำให้ฐานเราอยู่ข้างล่างอย่างเดียว แบบนี้ยังไงก็กำไรครับ เพราะฉะนั้นคำแนะนำของผมก็คือปัจจุบันผมไม่ได้ลงทุนแบบกองทุนรวมเลย ผมเลือกหุ้นรายตัวนะครับ และผมก็ไม่ได้ลงทุนแบบ ดี ซี เอ ด้วยแบบซื้อทุกเดือนด้วย แต่ผมใช้ trick นี้ครับ ผมมีคำแนะนำอยู่ไม่กี่ข้อนะที่อยากจะบอกพวกเรานะครับ ก็คือ หนึ่ง ผมกระจายนะครับ ลงทุนหุ้นรายตัว นะ ที่ดีๆ พื้นฐานดีๆนะครับ ถ้าใครหาไม่เจออะไรยังไงก็ผมก็แนะนำก็ไปลองไปดูก็ได้นะอ่าเซ็ตห้าสิบก็ได้นะครับ หรือว่าตัวเซ็ต เอช ดี ก็ได้อ่านะครับ พวกเนี้ยเราก็จะสามารถกระจายความเสี่ยงได้ดีกว่า คุ้มค่ามากกว่านะครับ ความเสี่ยงของตัวเราก็น้อยลงมากกว่านะครับ เพราะเราได้กระจายไปหลายครับ หลายๆที่ครับ เราได้กระจายไปหลายๆที่ ถูกไหมเงินเรามันก็จะไม่กระจุกอยู่ที่เดียวไง ลองนึกภาพนะ ถ้าวันนี้เราใส่ไปในหุ้นแค่ตัวเดียวอะแล้วเกิดมันแจ็คพอตจริงๆ หรือเราใส่ไปกองทุนรวมแค่กองทุนเดียวอะแล้วมันแจ็คพอตจริงๆอะเป็นยังไงครับ กองทุนนั้นเจ๊ง เงินเราหายทั้งก้อนไหม เงินที่เราเก็บมาทั้งชีวิตหายทั้งก้อนนะครับ แต่ถ้าวันนี้เรากระจายไปหลายกองทุน กองทุนหลายประเภทนะ หรือเรากระจายไปหุ้นหลายตัว หุ้นหลาย sector ความเสี่ยงเราจะน้อยลงไหมครับ มันจะน้อยลงทันที ถูกปะมันอาจจะมีบางตัวที่เจ๊ง แต่บางตัวที่อาจจะไม่เจ๊งแล้วเติบโตมหาศาลก็ได้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการกระจายความเสี่ยง ผมยังเน้นย้ำเสมอนะ การกระจายความเสี่ยงสำคัญที่สุดนะครับ นะ มาดูเรื่องที่สองคำแนะนำของผมก็คือว่าให้ ซื้อหุ้นนะครับ จังหวะคนถามว่าจะซื้อหุ้นจังหวะไหนนะผมว่าซื้อหุ้นจังหวะที่มีข่าวร้าย มากๆนะครับ จังหวะที่ข่าวออกว่าเฮ้ยตอนนี้วิกฤตแล้วนะ ตอนนี้โรงงานปิดนู่นนี่นั่นนะนะธุรกิจล้มละลายเจ๊งไปหลายแห่งนะครับ ตัวหุ้นตัวนั้นแย่หุ้นตัวนี้แย่นั่นแหละครับ คือจังหวะของการซื้อ นะอันนี้ให้เป็นทริคเลยนะ มูลค่าตรงนี้มหาศาลนะครับ ซื้อหุ้นในข่าวร้ายครับ และเมื่อไหร่ที่ที่เราสามารถซื้อหุ้นในข่าวร้ายได้ นั่นแหละครับ คือจังหวะการซื้อหุ้นที่มีไม่ถึง สี่ ครั้งต่อปีนะที่ผมคอยเน้นย้ำเสมอ ก็ไม่มีคำแนะนำอะไรมากไปกว่านี้ครับ ถ้าเราสามารถทำสองเรื่องนี้ได้นะครับ หนึ่ง กระจายลงทุนในหุ้นรายตัวกระจายออกไปเยอะๆครับนะยิ่งเยอะยิ่งสร้างฐานที่แข็งแกร่ง สอง ซื้อหุ้นในจังหวะที่มีข่าวร้าย ผมมั่นใจนะครับ ถ้าเราแค่ทำสองข้อนี้ได้นะครับ พอร์ตของเราการลงทุนของเราจะเติบโตได้อย่างมหาศาลในอนาคตนะครับ และขอให้มองเกมยาวนะ อย่ามองเกมสั้นๆ อย่ามองแค่หนึ่งเดือนนะ อย่ามองว่าเฮ้ยซื้อหุ้นวันฉันซื้อหุ้นวันนี้แล้ววันพรุ่งนี้มันต้องขึ้นเลย อย่าไปมองแบบนั้นนะครับ ให้มองไปในระยะยาวครับว่า ห้า ปีข้างหน้ามันเติบโตมันจะเป็นยังไง สิบ ปีข้างหน้ามันจะกลายเป็นยังไง ผมมั่นใจว่าถ้าเราทำตามกระบวนการเหล่านี้ได้นะครับ การลงทุนของเราจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมมีดีลสุดพิเศษนะครับสำหรับคนที่ ต้องการนะครับนะลงทุนหุ้นนะอย่างจริงจังมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ อยากสร้างพอร์ตปันผลเพื่อเลี้ยงชีพในอนาคตจริงๆนะครับอ่ะไปดูกันว่ามีดีลอะไรยังไงบ้างนะครับนะอันนี้สำหรับคนที่พร้อมลงทุนจริงจังเท่านั้นนะครับ อยากมี passive income จากปันผลนะครับ เลี้ยงตัวเองตลอดชีพได้นะครับ แต่ว่าเราอาจจะเป็นคนที่แบบไม่มีเวลามานั่งคัดหุ้นอะไรต่างๆด้วยตัวเองนะครับ หรือว่าไม่มั่นใจกับการเลือกหุ้นของตัวเองนะครับ อยากได้คนช่วย guideline ให้นะครับนะวันนี้ผมมีโปรแกรมนะครับที่เรียกว่า Investor Club Premium นะครับ เป็นเวอร์ชันอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ คอร์สนี้นะครับจะเป็นคอร์สออนไลน์ที่เหนือคอร์สเรียนหุ้นทั่วไปเลยนะครับ เพราะว่าผมอาจจะช่วยหาหุ้นน่าลงทุนให้คุณแบบอัตโนมัตินะครับ โดยที่พวกเรานะครับไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะครับ ผมจะแสดงให้เห็นเลยว่าที่มาที่ไปของหุ้นแต่ละตัวมันเป็นอย่างไรยังไงบ้างนะครับ คอร์สนี้เนี่ยผมจะเปรียบเสมือนเป็นพี่เลี้ยงครับที่คอย coaching การลงทุนให้คุณนะครับตลอดทั้งปีเลยนะครับ คอร์สนี้นะครับจะเปรียบเสมือนเป็นทางด่วนนะครับในการสร้างพอร์ตหุ้นปันผลให้กับคุณนะครับโดยไม่ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะครับคอร์สนี้นะครับคุณจะได้เรียนรู้นะครับเป็นการเรียนรู้แบบ learning by doing นะมันจะไม่ได้มานั่งเรียนกันเป็นบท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 นะครับแต่ว่าจะเรียนจากสถานการณ์จริงเลยนะครับไม่ใช่แค่ทฤษฎีจากตำราเท่านั้นนะครับคอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่ผมนะครับใช้การวิเคราะห์หุ้นนะครับขั้นสูงทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน วี ไอ ทางด้านพื้นฐานการวิเคราะห์พื้นฐานธุรกิจนะครับหรือว่าการดูกราฟเทคนิคต่างๆนะครับมาใช้เป็นองค์ประกอบร่วมกันนะครับในการหาหุ้นลงทุนนะครับเป็นคอร์สที่ผมนะครับจะเปิดเผยวิธีคิดทั้งหมดที่ผมใช้นะครับแล้วก็กลยุทธ์ทั้งหมดที่ผมใช้ในการลงทุนแต่ละสถานการณ์นะครับแบบ real time นะครับเพราะฉะนั้นนะครับพวกเรานะครับจะได้เห็นทุก action นะครับที่ผมทำนะตลาดหุ้นแบบนี้ผมจะทำอย่างไร ตลาดหุ้นแบบนั้นผมจะทำอย่างไร ผมมีแผนการลงทุนขั้นต่อไปแบบไหน ผมจะวางกลยุทธ์กับมันอย่างไรนะครับพวกเราจะได้เห็นทั้งหมดในคอร์สนี้เลย เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่คุณจะได้รับนะครับจาก ICP เวอร์ชันอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้นะครับเรื่องแรกครับอย่างแน่นอนครับคุณจะได้นะครับ list หุ้นปันผลที่น่าลงทุนนะครับในแต่ละช่วงเวลานะครับที่ผ่านการคัดสรรทั้งหมดด้วยตัวผมเองนะไม่ได้ใช้ เอ ไอ ไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆเลยนะครับแต่ว่าเป็นตัวผมเองในการนั่งคัดหุ้นทีละตัวให้พวกเราเลยนะทั้งจะวิเคราะห์ทั้งด้านพื้นฐานธุรกิจอ่านงบการเงินแล้วก็เช็คกราฟเทคนิคนะครับตรงนี้มูลค่า สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับเรื่องที่สองครับคุณจะได้เห็นนะครับ the best investing time นะครับผมจะแนะผมจะช่วยหาจังหวะนะครับการลงทุนที่ดีที่สุดนะครับหุ้นที่ถูกที่สุดนะครับที่มีไม่ถึง สี่ ครั้งต่อปีเท่านั้นนะครับนอกเหนือจากนั้นนะจะเป็นช่วงที่หุ้นแพงนะครับซึ่งคุณไม่สามารถลงทุนได้เลยนะครับตรงนี้มูลค่าอีก สามหมื่นห้าพัน บาท เรื่องที่สามนะครับผมจะมีการไลฟ์สดครับวิเคราะห์เจาะลึกหุ้นที่น่าสนใจครับหรือว่าหุ้นที่เริ่มเข้าตาผมบ้างนะอ่าหรือว่าหุ้นที่มี story นะวันนี้ขึ้นข่าวหน้าหนึ่งอะไรแบบนี้เราจะเอามาทำการวิเคราะห์กันว่าหุ้นเหล่านั้นสามารถลงทุนได้อยู่หรือเปล่านะครับเราก็บอกเลยว่าไม่มีคอร์สไหนนะครับที่ทำแบบนี้นอกจากใน ICP อย่างแน่นอนนะครับมูลค่าตรงนี้นะครับอีก หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ นะก็จะเป็นแบบนี้นะเราจะมาวิเคราะห์แบบละเอียดแบบนี้เลยนะครับ เรื่องที่สี่นะครับผมจะมีการอัปเดต next plan นะครับทุกต้นเดือนเลยนะครับว่าเราจะมีแผนการลงทุนเชิงลึกเนี่ยขั้นต่อไปว่าควรทำอะไรยังไงบ้างนะครับต้องเตรียมแผนรับมือยังไงนะครับถ้าวันนี้เรามีหุ้นอยู่ในพอร์ตเราควรทำอะไรยังไงบ้างนะครับผมจะมีคำแนะนำตรงนี้ให้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าหุ้นกลุ่มไหนบ้างที่น่าสนใจเริ่มเข้าไปลงทุนนะครับตรงนี้มูลค่าอีก หกหมื่น บาทนะครับ นะก็จะมีการแนะนำแบบนี้เนาะเรื่องที่ห้านะครับผมจะมีการไลฟ์สดนะครับทำการบ้านหาหุ้นน่าลงทุนนะครับไปกับตัวผมเองนะครับคุณจะได้เห็น action ของผมจริงๆนะว่ากว่าที่ผมจะได้หุ้นออกมาหนึ่งชุดเนี่ยต้องผ่านกระบวนการอะไรยังไงบ้างนะครับเปิดเผยทุกขั้นตอนเลยนะครับแล้วผม รับรองครับว่าไม่มีเซียนหุ้นคนไหนนะครับที่ยอมทำให้คุณดูแบบนี้แน่นอนนะครับอย่างล่าสุดที่ผมทำการคัดหุ้นไปเนี่ยเมื่อประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับก็ใช้เวลาทั้งหมดนะครับประมาณ สี่ วันนะครับมีทั้งหมด ห้า part ด้วยกันนะครับรวมเวลาทั้งหมด เจ็ด ชั่วโมงที่ผมมานั่งทำให้ดูสดๆเลยนะครับนั่งไล่หุ้นทีละตัวนะครับจากกี่ร้อยตัวในตลาดเนี่ยคัดออกมาแล้วได้เหลือแค่กี่ตัวด้วยเหตุผลอะไรนะครับตรงนี้ผมจะมีอธิบายให้หมดเลยถ้าใครต้องการดูนะครับผมมีเปิดเผยให้หมดในคอร์สนี้อย่างแน่นอนนะครับรวมมูลค่าทั้ง ห้า ข้อนี้นะครับทั้งหมดกว่า สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับอย่างที่บอกเป็นดีลสุดพิเศษนะวันนี้ผมยังมีแถม Super Special Bonus อีก สี่ อย่างนะครับหนึ่งนะครับผมจะมีเนื้อหาสุดเข้มข้นนะครับสองเรื่องนะครับสำหรับนักสะสมหุ้นปันผลทุกคนนะครับเป็นการปูพื้นฐานให้เราแน่นๆเลยนะครับคือ ห้า Fast Fact ที่คุณต้องรู้นะครับหากอยากมี Passive Income หลักล้านจากตลาดหุ้นตลอดชีพนะเ, เรื่องนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับที่ทำให้เราสามารถเข้าใจกระบวนการนะครับในการลงทุนในสไตล์ของผมได้นะครับว่าจะทำยังไงให้ลงทุนอย่างปลอดภัยนะลงทุนแล้วไม่ค่อยเสี่ยงเรื่องนี้นะครับจะทำให้เราเข้าใจนะครับว่าเราควรออกแบบการลงทุนของเราอย่างไรให้เสี่ยงน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ลงทุนได้อย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ยังมีนะครับเจ็ดปัญหาครับที่ฉุดรั้งไม่ให้คุณไปถึงฝันครับของการมีพอร์ตหุ้นปันผลหลักล้านครับผมบอกเลยว่าตรงนี้เป็นอีกเรื่องนึงนะครับถ้าเราเข้าใจเจ็ดปัญหานี้ได้นะครับมันจะทำให้เรานะครับก้าวข้ามสิ่งที่เราไม่ควรทำไปทำในสิ่งที่เราควรทำในการมีพอร์ตหุ้นปันผลเลี้ยงชีพได้นะครับตรงนี้มูลค่าทั้งหมดนี้อีก แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับนะก็จะมีคลิปแบบนี้นะฮะโบนัสข้อที่สองนะครับผมยังมีไฟล์นะครับคัดหุ้นคุณภาพมาแยกออกเป็นหกเกรดนะครับประเมินมูลค่าหุ้นถูกแพงให้ทั้งหมดเลยนะครับแยกเป็นไฟสามสีนะครับมี Data หุ้นตรงนี้มากกว่าสามร้อยตัวนะครับที่ผมนั่งวิเคราะห์เองทั้งหมดนะโดยใช้เวลามากกว่าสี่สัปดาห์นะครับมูลค่าตรงนี้ทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับคุณสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ในคอร์สนี้อย่างแน่นอนนะครับโบนัสข้อที่สามครับผมจะมี Premium Lesson ครับเป็นความรู้จากประสบการณ์ลงทุนจริงนะที่หาไม่ได้จากตำราอย่างแน่นอนตรงนี้ผมจะมีการอัปเดตเพิ่มให้คุณนะครับตลอดทั้งปีนะครับมูลค่าตรงนี้อีก เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับนะโบนัสข้อที่สี่นะครับคุณยังจะได้สิทธิ์นะครับเข้ากลุ่มไลน์พิเศษเพื่อรับข้อมูลข่าวสารบทวิเคราะห์รวมทั้งคำเตือนต่างๆจากผมโดยตรงนะครับตรงนี้คุณสามารถถามผมเข้ามาได้แบบ Unlimited เลยนะครับผ่านกลุ่ม ไลน์นะครับผมจะเข้ามาตอบทุกคำถามด้วยตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่าตรงนี้อีก สามหมื่น บาทครับนะก็จะมีการถามแบบนี้นะมีเรื่องอะไรก็ถามเข้ามาอัปเดตกันเข้ามานะครับแล้วผมจะเข้าไปตอบให้นะครับรวมมูลค่าตรงนี้อีก เก้าหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะครับแล้วคอร์ส เอ ICP นะครับช่วยอะไรใครมาแล้วบ้างนะผมบอกงี้ครับคอร์สนี้นะครับช่วยเพิ่มปันผลให้คุณป้าท่านหนึ่งนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่ในกลุ่มนี้จากได้ปันผลปีละหกล้านนะครับปัจจุบันได้มากกว่าปีละสามสิบกว่าล้านบาทนะครับช่วยสร้าง passive income นะครับให้กับพี่ที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะท่านหนึ่งนะครับมากกว่าปีละหนึ่งล้านสองแสนบาทครับโดยไม่ต้องนั่งเฝ้าจอหุ้นแม้แต่วันเดียวนะครับตรงนี้เป็น keyword สำคัญมากนะหลายคนอาจจะได้กำไรจากหุ้นเยอะครับแต่พี่ท่านนี้ครับไม่ต้องทำอะไรในตลาดหุ้นเลยครับแต่เขาได้ปันผลไปฟรีๆมากกว่าปีละล้านบาทนะ และยังช่วยนะครับเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนะครับมีหุ้นน้ำดีราคาตีนเขานะเป็นหุ้นห่านทองคำนะครับที่ผลิตปันผลกลับมาให้กับพวกเขาเนี่ยได้มากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และนี่ก็เป็น feedback นะครับจากคอร์ส ICP นะครับเนี่ยผมหลายพี่หลายคนนะครับบอกว่าพอได้เข้าไปดูไลฟ์สดนะครับที่ผมได้ทำไว้ในคอร์สเนี้ยก็บอกเลยว่าเฮ้ยเข้าไปดูแล้วเนี่ยได้เพิ่มมุมมองแล้วก็แรงจูงใจในการถือหุ้นระยะระยะยาวได้ดีมากๆนะครับเนี่ยขอบคุณมากๆครับได้เข้าไปดูแล้วเข้าใจอะไรขึ้นเยอะเลยนะครับมันทำให้มุมมองการลงทุนของเราเป็นสามปีห้าปีจริงๆไม่ใช่แค่มองแค่ว่าเฮ้ยหุ้นขึ้นไปวูบหนึ่งนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำกำไรแล้วแล้วก็อยากขายออกมานะครับนะตั้งแต่เล่นหุ้นมานะพี่ท่านหนึ่งก็บอกว่าตั้งแต่เล่นหุ้นมาเนี่ยไม่เคยเห็นกำไรหลักแสนเลยนะขอบคุณมากๆนะครับได้เกณฑ์ดีๆแถมรอปันผลดีๆใจสงบนอนหลับสบายนะครับเนี่ยพี่ท่านนี้ก็บอกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับรู้สึกว่าเข้ามาถูกที่ถูกทางถูกเวลามากๆเลยฟังเสร็จปุ๊บกดซื้อเพิ่มเลยนี่เป็นไงนะครับถ้าถ้าพวกเรานะครับได้เข้ามาในคอร์สนี้ผมให้ความมั่นใจได้เลยว่าเราจะได้รับคำคำแนะนำดีๆจากผมโดยตรงอย่างแน่นอนนะครับ นะแล้วก็วิธีการเรียนของคอร์ส ICP นะครับจะเรียนด้วยกันสองช่องทางนะครับหนึ่งก็คือเมื่อไหร่ที่เป็นคลิปวิดีโอหรือเป็นการไลฟ์เนี่ยผมจะทำการไลฟ์แล้วก็คลิปอัดคลิปวิดีโอโพสต์ให้เนี่ยผ่าน Facebook Group นะครับส่วนการคุยกันต่างๆนะคำถามอะไรที่มีเข้ามาเนี่ยเราจะคุยกันนะครับผ่านกลุ่มไลน์พิเศษนะครับที่ผมตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะนะก็จะเป็นการเรียนทั้งสองช่องทางนะครับก็คือทั้งทาง ไลน์แล้วก็ทาง Facebook นะครับสรุปนะครับคอร์ส ICP เวอร์ชันอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับที่สิ่งที่คุณจะได้รับนะครับทั้งหมดนี้ก็คือ หนึ่ง Main Course ห้า ข้อนะครับที่ผมบอกไปนะมูลค่ารวมกว่า สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับแล้วก็ยังมี Super Special Bonus อีก เก้าหมื่น กว่าบาททั้งหมดที่บอกเลยอีก สี่ ข้อถูกไหมรวมมูลค่าทั้งหมดของคอร์สนี้อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะครับและสำหรับพวกเรานะครับที่สมัครเข้ามาในวันนี้นะครับยังได้นะครับยังได้สิทธิ์นะครับ private talk นะครับสามารถนัดคุยกับผมแบบส่วนตัวได้อีกหนึ่งครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นทางออฟไลน์หรือออนไลน์นะครับหรือว่ามานัดเจอตัวกันได้เลยนะครับผมให้สิทธิ์พวกเราในคอร์สนี้แบบเต็มๆนะครับ และดีลพิเศษนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับสิทธิ์ราคาพิเศษนะครับแบ่งออกเป็นสองแพ็กเกจครับหนึ่งครับเป็นแบบ mini ICP นะครับคือเป็นคอร์สแบบรายหกเดือนนะครับ สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับและ Full ICP ครับรายปีนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับคอร์สนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมรับจำนวนจำกัดนะเพื่อให้ผมเนี่ยสามารถดูแลทุกคนได้อย่างทั่วถึงนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็มีคำถามเข้ามามากมายนะครับแล้วบอกเลยว่าเหลือที่ว่างอีกไม่มากแล้วถ้าใครสนใจนะครับรีบติดต่อรีบสมัครกันเข้ามานะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เต็มผมจะปิดรับสมัครทันทีหรือเมื่อไหร่ก็ตามนะที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มรับไม่ไหวแล้วนะครับแล้วก็เริ่มดูแลได้อย่างไม่ทั่วถึงเนี่ยผมจะปิดรับสมัครทันทีนะครับโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาโดยด่วนนะครับนะคอร์ส ICP นะครับเหมาะกับใครบ้างนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าคอร์ส ICP เนี่ยไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับนะแต่คอร์สนี้ออกแบบมาให้กับคนที่ต้องการความช่วยเหลือด้านการลงทุนแบบใกล้ชิดจริงๆนะครับแบบใกล้ชิดจริงๆนะต้องเน้นย้ำตรงนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า คนที่จะเข้าคอร์สนี้นะครับควรมีงบลงทุนนะครับขั้นต่ำอยู่ประมาณหนึ่งล้านบาทหรือคนที่อาจจะไม่มีเงินเป็นเงินก้อนนะครับแต่สามารถออมลงทุนได้เดือนละ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะครับผมแนะนำว่าเนี่ยจะเป็นคอร์สที่เหมาะกับคุณมากๆนะครับ นะแล้วก็วิธีการสมัครนะครับราคาพิเศษสำหรับคนที่สนใจนะครับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับพิมพ์คำว่า ICP สองพันยี่สิบ นะครับมาช่องทางไหนก็ได้นะครับหนึ่งคือทาง inbox Facebook Page นะครับ Shopkrabb นะครับผมจะมี Facebook Page ด้วยนะชื่อว่า Shopkrabb นะครับก็ inbox เข้าไปตรงนั้นก็ได้นะครับแล้วพิมพ์มาว่า ICP สองพันยี่สิบ นะครับหรือว่าสามารถ add Line ไอ ดี นะครับ Shopkrabb เข้ามาก็ได้นะครับแล้วพิมพ์มาว่า ICP สองพันยี่สิบ นะครับผมจะรีบบอกรายละเอียดวิธีการสมัครให้ทันทีนะครับหรือนะครับถ้าใครยังไม่แน่ใจนะครับอยากสอบถามข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมเนี่ยผมแนะนำนะครับให้โทรมาคุยกับผมได้เลยนะครับที่เบอร์นี้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด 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 เจ็ด นะครับเราจะได้คุยกันแล้วดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยเหมาะสมกับคอร์สนี้หรือเปล่านะครับก็ผมจะมีคำแนะนำให้นะครับก็โทรมาคุยกันก่อนได้นะครับแล้วผมบอกเลยว่าคอร์สนี้นะครับจะเป็นคอร์ส VIP มากๆนะครับที่ผมออกแบบมาให้กับพวกเรานะครับก็ยังไงนะครับขอยินดีต้อนรับพวกเราทุกคนล่วงหน้านะครับรับรองว่าจะไม่มีคอร์สไหนนะครับที่ทำให้พวกเราได้มากขนาดนี้แน่นอนนะครับและคอร์ส ICP นี้นะครับคือคอร์สที่ผมจะโฟกัสมากที่สุดหลังจากนี้ไปนะครับก็เชิญชวนนะครับมาร่วมสร้างพอร์ตหุ้นปันผลหลักล้านด้วยกันนะครับและถ้าใครสนใจจริงๆนะครับก็อย่าลืมนะครับสมัครเข้ามาตามช่องทางต่างๆนี้ได้เลยนะครับหรือโทรมาคุยกับผมก่อนนะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด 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 เจ็ด นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนล่วงหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ